เรื่อง อย่ายึดถือติดแน่นในธรรม แต่จงใช้เพียงเป็นเครื่องมือ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษเดินทางไกล ไปพบแม่น้ำใหญ่ ฝั่งข้างนี้ก็เต็มไปด้วยอันตราย น่ารังเกียจ น่ากลัว ฝั่งข้างโน้นปลอดภัย แต่เรือหรือสะพานสำหรับข้าม ไม่มีเพื่อจะข้ามไป เขาใคร่ครวญเห็นเหตุนี้แล้ว คิดสืบไปว่า กระนั้นเราพึงรวบรวมหญ้าแห้ง ไม้แห้ง กิ่งไม้ และใบไม้มาผูกเป็นแพ แล้วพยายามเอาด้วยมือและเท้า ก็จะพึงข้ามไปโดยสวัสดี บุรุษนั้นครั้นทำดังนั้น และข้ามไปได้โดยสวัสดีแล้ว ลังเลว่า แพนี้มีอุปการะแก่เราเป็นอันมาก ถ้าไฉนเราจักทูลไปด้วยศีรษะ หรือแบกไปด้วยบ่า พาไปด้วยกัน ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญว่าอย่างไร บุรุษนั้นจักทำอย่างนั้นหรือ เจียวหรือ พระองค์ผู้เจริญ ข้อนั้นหามิได้ ภิกษุทั้งหลาย เขาพึงทำอย่างไร ถ้าไฉนเขาจะพึงคร่ามันขึ้นบก หรือปล่อยให้ลอยไปในน้ำ ส่วนเขาเองก็หลีกไปตามปรารถนาเท่านั้นเอง ข้อนี้ฉันใด ธรรมที่เราแสดงแล้ว ก็เพื่อรื้อถอนตนออกจากทุกข์ ไม่ใช่เพื่อให้ยึดถือเอาไว้ เปรียบได้กับพ่วงแพ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายผู้ได้ฟังธรรม อันเราแสดงแล้ว อันเปรียบด้วยพ่วงแพ ควรละธรรมทั้งหลายเสีย และป่วยกล่าวทำไม ถึงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม